ถั่วงอกอินทรีย์นะคะ เพราะ3วันได้ทานเลยค่ะ ไม่เป็นเชื้อรา เมล็ดถั่ว1กิโลเพาะได้7กิโลของการเป็นถั่วงอกนะคะ มาดูวิธีเพาะกันค่ะ ค่ะวันนี้แม่บูจะพามาทำถั่วงอกนะคะ โดยใช้ถั่วเขียวบริสุทธิ์ของเราค่ะนำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แช่น้ำไว้ทิ้งไว้1คืนนะคะ เมื่อเมล็ดของเขาพองดีแล้วค่ะ ก็ล้างให้สะอาดอีกครั้งนะคะ นำลงภาชนะที่เพาะได้เลยค่ะ เมื่อได้เมล็ดที่พองดีแล้วนำใส่ภาชนะที่เราจะบรรจุเลยนะคะ ค่ะ ด้วยตะแกรงค่ะวันนี้นะคะ ภาชนะที่ใช้ต้องมีรูนะคะ เจาะรูให้สะเด็ดน้ำค่ะ เพราะน้ำขังแล้วเมล็ดถั่วของเราจะเน่าค่ะ รดน้ำวันละ3ครั้งนะคะ เช้าเย็นค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝานะคะ วางไว้ในที่ร่มใช้ถุงดำค่ะ ค่ะ เราจะทำเป็นชั้นๆนะคะ จะใช้ถุงดำคลุมค่ะ ภาชนะของเราจะทึบแสงนะคะ ถั่วจะไม่เขียวจะขาวสวยถั่วงอก ปิดไว้ในที่ร่มค่ะ รดน้ำเช้าเที่ยงเย็นวันละ3ครั้งนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาเปิดถุงดำนะคะ ที่เพาะถั่วงอกไว้ค่ะ จะมารดน้ำแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่2ของเรานะคะ ยกออกมาเลยค่ะ รดน้ำเป็นชั้นๆนะคะ เริ่มงอกแล้วค่ะ สังเกตดูว่า ถั่วงอกของเราเริ่มงอกแล้ว นี่ รดให้ทั่วเลยค่ะ รากก็เริ่มยาวแล้วนะคะ วันที่2ค่ะ ใช้เป็นถุงทึบแสงนะคะ วางไว้ในที่ร่มค่ะ เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว1กิโลจะเพาะออกมาแล้วได้ถั่วงอกประมาณ7กิโลนะคะ เพาะเองทานเองอร่อยกรอบค่ะ ไม่เป็นเชื้อรานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเพาะนำมาขายนะคะ จะได้กำไรดีค่ะ ถั่วงอกอินทรีย์พร้อมทานค่ะ 3 วันได้กินเลยนะคะ สำหรับในตะกร้าไว้เป็นต้นอ่อนนะคะ เราก็มีใบค่ะ ค่ะวันนี้มาอัปเดตถั่วงอกกันนะคะ วันที่3แล้วจ้ะ อันนี้นะคะใช้รดน้ำทุกๆ2ชั่วโมงค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ก็จะงอกประมาณนี้ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้อีกแบบหนึ่งแม่ปูจะใช้กระดาษทิชชู่คลุมไว้นะคะ เพราะในตะกร้านี่ค่ะ วันที่3แล้วเหมือนกันค่ะ นี่ รากของเขานะคะ อันนี้ไว้เป็น ถั่วงอก แบบ ค่ะสำหรับถั่วงอกอินทรีย์โปรตีนสูงไม่ตัดรากนะคะ ถั่วงอกอินทรีย์นะคะ เพราะยังไงไม่ให้เป็นเชื้อรา ต้นอวบกรอบ